มีเมลและจดหมายเยอะมากส่งมาที่กองทุนยุติธรรม ผมรับหน้าที่จัดการทางจดหมาย ผมเองก็เป็นเจ้าหน้าที่กองทุนยุติธรรม และจดหมายฉบับนี้เป็นเคสที่ผมต้องช่วยเหลือ เพราะเขากำลังต้องการความช่วยเหลือ
ผมเป๋นเจ้าของจดหมาย และตี้นี่คือตี้เกิดเหตุ วันๆ ผมก็อยู่กั๋นเนี่ย มีอะหยังหื้อเยียะไปหมดเลย อย่างเช่น ใส่น้ำลำไยไปตวย ฟังเพลงไปตวย ม่วน บ่อนี่ก็ก่ำลังขุด ว่าจะเอาป๋ามาป่อยสักหน่อย เมื่อตอนมาก็นั่งกิ๋นข้าวอยู่ตรงเนี้ย และต๋อนนี้เป๋นจุดเริ่มต้นของกู้อย่าง เฮ้ย อยู่ดีๆ คนต๋ามหมู่นี้ก็รวยขึ้นผิดปกติ ก็เลยมีก๋านตรวจสอบหนักขึ้น แล้วก็ยับได้ว่าขายยา ผมบ่ได้เยียะ ผมคงบ่มีตางรอดแน่ๆ ตังก็บ่มี อะหยังก็บ่มีสักอย่าง ที่จะจ้วยผมได้ ผมยอมรับสภาพบ่มีหวังแต๊แต๊ จนผมได้เขียนจดหมายอันนี้ มันเยียะหื้อผมมีหวังแหมเตื้อ
บางครั้งผมก็อยากจะตั้งคำถามสักข้อหนึ่ง แต่ช่างมันเถอะ ตอนนี้ผมมีเรื่องสำคัญต้องทำ ผมมาพาคุณกลับบ้าน